อีกแล้ว
เอาครับ ช่วงนี้กินอะไรอยู่ครับนก
ไม่มีอะไรเลยครับ เดี๋ยวรอจ่ากินเสร็จแล้วจะกินต่อ
อ่าต้องหนาวครับ
อ๋อนี่ครับ โอ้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 
ครับอากาศเย็นมากครับตอนนี้ครับ
ช่วงนี้ครับ เมนูนำเหนอครับ
สาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้เป็นเช่นนี้นะคะก็เพราะว่า
หมูย่างครับผัดพริกแกงครับ อร่อยเวอร์
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นนะคะจากการสูบบุหรี่เป็นก๊าซชนิดเดียวกับที่เกิดจากท่อไอเสียของรถยนต์
ฝีมือจ่าเก่งครับจ่าเก่งชิวๆอยู่บ้านเมียไม่เคยทำให้กินนะครับ
แต่การสูบบุหรี่นะคะจะทำให้ผู้สูบได้รับก๊าซพิษชนิดนี้
จ่าเก่งครับนำเสนอหน่อยเมนูนี้
อืม
เป็นไงครับ
เข้าสู่ร่างกายมากกว่าการอยู่บนท้องถนน
ร้อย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 
อ่า
ร้อยอย่างฮู้ร้อยอย่างฮู้
เท่าเลยค่ะ คราวนี้นะคะ เมื่อก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ร่างกายก็จะละลายไปกับ
เปิดไฟทำไม เปิดไฟมาหลอกแฟลชไปอีก
แล้วไม่มีใครพูดอีกแล้วนะ
เลือดทำให้เม็ดเลือดแดงไม่สามารถ
ต้องอ่าต้องพูดหน่อย
อันนี้ละ
อีกสองคนเป็นใบ้นะพี่
ออกซิเจนได้เดือดร้อนไปถึงเนื้อเยื่อตามอวัยวะต่างๆ
บรรยากาศดีมากครับ อยากให้ทุกคนมาครับ
นี่
ทั่วร่างกายความ
ไอ้เหี้ย
รับ
เหมือนเมื่อกี้เลยว่ะ
เลี้ยงน้อยลงด้วยค่ะ ไม่เพียงแต่ขาดแคลนออกซิเจนเท่านั้น
อันนี้ อันนี้ อันนี้ฝีมือต๊อกครับอันนี้ฝีมือ
สารอาหาร
เหมือนเหมือนเหมือนแนวท่อง
ต๊อก
ที่จำเป็นต่อ
เที่ยวอ่ะ
มึงจำบท
เนื้อเยื่อ
อัน
จำบทได้ไหม
ที่ยังถูก
อันนี้ฝีมือต๊อกครับ
ฝีมือต้องอันฟืนมา
และแย่ลงด้วยเพราะโครงสร้างผิว
ฮะ
อันนี้เขาเรียกว่า
ติน
อะไรนะจำว่าอะไรนะ
ซึ่งปกติจะคอย
ปลา
ฟืน
ให้ความยืดหยุ่น
ปลาปลาซิวทอดน้ำปลา
ฟืนปลาซิลปลาซิล
ก็กลับไม่สามารถกระชับยืดหยุ่นนะคะได้เช่นเดิมค่ะหน้าอกของเรานะคะจึงหย่อนคล้อยไปตามแรงโน้มถ่วงของ
ปลาซิวทอดน้ำปลาครับ ถ้าคนอยากมากินก็ต้องมากินที่ตรงนี้ครับ
อันนี้เราต้มยำปลาน้ำจืดใช่ไหมครับ
โลก ให้ความเย็นฟื้นฟู
ใช่แล้วครับ อันนี้ อันนี้จะ
ไปดักอวนมา
ปลากระป๋อง
อันนี้จะเป็นปลาขยาวครับ ปลาขยาว
เดินและหยุด
ดักอวนมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ
ก็ได้ยินแล้วนะคะ
โดยฝีมือของจ่าเก่ง
เดี๋ยวเราจะมา
ก็อยาก
แล้ว
ทำเพลงกู้วัน
สูบทั้งหลายนึกถึงหน้าอกหน้าใจของคุณ
ไปจ่าโชว์
ไม่ใช่กู้ชาติ
เอาไว้ ทุกลมหายใจเข้าออกว่า
หรือกู้ชีพ
เอ้ย
บริเวณเนื้อเล็ก ๆ เหล่านี้นะคะคือเหล่าวายร้าย
ไปจ่าโชว์กูอ้วนหน่อย
จ่าจะคู่อวนนะครับ
บ่อนทำลายหน้าอกที่
อ่าครับครับเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวเจอกันเลย
ให้เหี่ยวลงไป
จ่า
เฮ้ย
เรื่อยๆ
ลุกดิ
คัดคัดคัด
แถมเหี่ยวหย่อนคล้อยยามแบบ